มาดูต่อค่ะ ทรงมอส ชื่อทรงมอสกับทรงฟาร่านะคะ เริ่มด้วยการแบ่งสีเหมือนเดิม อย่างที่บอกไม่ว่าเราจะทำอะไรให้เริ่มต้นด้วยการแบ่งสี่ส่วนมาตรฐานทุกครั้งนะคะ เรามาดูทรงมอสกับทรงฟาร่ากันนะคะ ครั้งนี้สองทรงนี้เราจะเริ่มแบ่งส่วนหน้าก่อนนะคะ ทรงบ๊อบตรงกับทรงบ๊อบเทที่ผ่านมาเราเริ่มจากด้านหลัง เราจะเริ่มแบ่งจากส่วนหน้าก่อน แบ่งตั้งแต่รอยแสกค่ะ รอยแสกกลาง หางหวีกดลงมาเลยค่ะ ทำให้เป็นตัววี กดลงมาเลย อย่าให้หนาเกินไม่เกิน1นิ้วนะคะ ประมาณ1นิ้ว อย่างนี้ อันนี้คือเกณฑ์หรือว่าไกด์ไลน์ที่เราจะต้องเอาไว้ตัดนั่นเอง เก็บไปให้เรียบร้อย ทั้งศีรษะเมื่อแบ่งเสร็จแล้วมันจะต้องเป็นเส้นเดียวกันนะคะ ต่อเลยค่ะ พอ นะคะ ด้านหน้า ต่อด้วยด้านหลังมาเลย ต่อจากเส้นด้านหน้ามาเลยค่ะ พยายามให้เชื่อมกันให้เป็นแนวเดียวกัน เห็นไหม ผมต้องเปียกนะคะ ผมแห้งแล้วมันจะฟุ้ง ก็จะทำยาก แนวเส้นก็จะไม่สวยไม่คม เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนหน้าส่วนหลังแบ่งแล้วให้เป็นเส้นเดียวกันนะคะ เพื่อที่เราจะให้มันเป็นตัววีทั้งศีรษะมาดูอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ก็เช่นเดียวกัน ตรงหน้าใบหูนี่จะหนาหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ถ้าบางแล้วเดี๋ยวเส้นมันจะไม่เชื่อมกันกับด้านหลัง ก็หนาหน่อยไม่เป็นไร นะคะ อย่างนี้ ต่อด้วยด้านหลัง เชื่อมเส้นให้เสมอกันให้ตรงกัน อย่างนี้ค่ะ อ่ะดูชัดๆ เห็นไหมคะ เริ่มแบ่งตั้งแต่รอยแสกกลาง เนี่ยแสกกลางลงไปเลย ลงมา ถึงนี่ด้านหลังก็ เฉียงมาค่ะ มาจบที่ซีกนี้ซีกซ้าย แล้วก็อีกซีกหนึ่งก็คือเห็นไหมคะ เริ่มแบ่งตั้งแต่ข้างหน้ามาเหมือนกันเลย เมื่อ มันมาชนกันแล้วเห็นไหมคะ จะมองเห็นเป็นตัววี นะคะ เวลาเราตัดเราก็จะตัดให้เป็นตัววี อันนี้เขาเรียกว่าทรงมอสกับทรงฟาร่านะคะเราลองฝึกแบ่งก่อนนะ3เส้นนี้3เส้นกับผม4 5ทรงนี้นะคะ เส้นตรงทรงแรกนะคะ EP 1 หรือว่าคลิปที่1ก็คือบ๊อบตรงกับทรงสูง คลิปที่2ก็คือบ๊อบเท อันนี้ก็คือบ๊อบ ทรงมอสกับทรงฟาร่านะคะลองทำดูก่อนนะ